สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราออกเดินทาง ไปเที่ยวแล้วนะคะ ออกมาพักหนึ่งแล้ว ยังอีกไกล <laughs> นั่งรถจนเมื่อยปวดเอวนั่นแหละ วันนี้อากาศดีค่ะ แดดออก เราก็จะขับกันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ อีกประมาณ100 กว่ากิโลก็จะหยุดพักกินข้าวตอนเที่ยง ดีค่ะรถไม่เยอะเท่าไหร่วันนี้ เดี๋ยวจะเก็บภาพข้างทางให้ดูเรื่อยๆนะคะวันนี้
Yli 20 asteen.
ขับผ่านยา
Vauhdikasta kesätekemistä koko
ทะเลสาบฟินแลนด์ค่ะ
Vesipuisto Jukupark. Turussa ja Kalajoella.
แฟนบอกเธอไม่ถ่ายวิดีโอเหรอ <laughs> สวยนะ <laughs> คว้ากล้องเกือบไม่ทัน สวยค่ะ เกือบจะถึงที่พักกินข้าวแล้วล่ะค่ะ แดดออกทั้งวันเลยวันนี้ แวะพักกินข้าวค่ะ เข้าห้องน้ำ ที่พักรถปั๊มน้ำมันเขาก็ใหญ่นะคะเนี่ย รถปู่กับย่าจอดตรงนั้น ขับตามกันมาติดๆเลยค่ะ พี่ชายแฟนยังไม่ทันได้ออกมาเลยเขามัวแต่ทำงานเนาะวันนี้ เขาบอกตามมาทีหลัง ไปค่ะ ไปหากินข้าวกัน ที่พักกินข้าวระหว่างทางกลางทาง คนไม่ค่อยเยอะค่ะ ก็มีเหมือนกันแต่ว่าประปรายเนาะ ค่ะ อยากกินอะไร มีทุกอย่าง อันนี้เราสั่งแฮมเบอร์เกอร์ไป ใหญ่ไปถึงนู่น ข้างนอกก็สามารถออกไปนั่งได้นะคะ ข้างนอกนู่นน่ะ มีร้านขายของชำด้วยค่ะ ของฝากเนาะ พวกแก้ว พวกดอกไม้ พวกอะไรเนี่ย นี่ค่ะ ดอกไม้ยาง ดอกไม้พลาสติก เขาทำของฝาก เอ้ย มิกกี้เมาส์น่ารักจัง ข้างทางเต็มไปด้วยต้นสนนะคะ เขาปลูกต้นสนขาย สวยค่ะ ข้างทางเขา วิวสวยมากเลย แดดออก โอ้ รถปู่กับย่าอยู่ข้างหน้านู่น ท้องฟ้าสดใส <laughs> เจอทุ่งดอกฤๅษีค่ะ กำลังออกดอกเลย ดูป่าบ้านเขาค่ะ สวย มีต้นไม้ เขาปลูกต้นไม้ไว้ขายนะคะ พอถึงเวลาที่เขาโตอะ เขาก็ตัดต้นไม้แล้วเขาก็ปลูกใหม่ <laughs> ตอนนี้มาถึงบ้านย่าทวดคนแรกแล้วนะคะ พ่อกับแม่เอาบลูเบอรี่ขึ้นไปให้อยู่ข้างบน แต่เราไม่ได้ขึ้นไปนะคะ เด็กๆอยู่ข้างล่าง เพราะว่าย่าทวดแก่ๆแล้วเนาะ แกกลัว เราก็กลัวติดโรค แกก็กลัวติด แล้วก็ระวัง แกก็ระวังด้วยค่ะ ไปไหนมาไหนแกก็ไม่ไปเนาะ เราก็เลยไม่ขึ้นไป แต่ว่าเดี๋ยวย่าทวดก็จะลงมาอยู่ค่ะ ลงมายืนคุยกันอยู่ข้างล่างเอา เพราะไม่อยากขึ้นไปโน่น ห้องย่าทวดอยู่ข้างบน เราก็จะอยู่ยืนคุยกับแกสักพักหนึ่งแล้วก็ไปต่ออีกบ้านหนึ่ง ย่าทวดอีกคนหนึ่งแล้วก็จะไปถึงที่พักเราของคืนนี้ คืนนี้เราจะพักอยู่ที่ราแห่คืนหนึ่งนะคะ โอ้ยดูทุ่งหญ้า ทางนู้นเป็นโบสถ์ นู่นมองไกลๆทางนู้นเป็นโบสถ์ถึงร่าแห่แล้วแล้วก็ตอนนี้เราก็มาแวะเข้าตลาด ก่อนที่จะไปซื้อ ก่อนที่จะไปเข้าไปบ้านพัก แวะมาซื้อกับข้าวก่อนค่ะ ตลาดบ้านเขาเนาะ นี่ค่ะกับข้าวที่เราได้วันนี้ พิซซ่า กินพิซซ่ากันทั้งบ้านเลย แต่ของติ๊กจะเป็นอาหารไทยแบบเป็นกล่องนะคะแบบนี้ค่ะแช่แข็งแวะถ่ายวิดีโอข้างทางค่ะ เห็นดอกไม้สวยๆ ดูค่ะ สวยเนาะ เนี่ยข้างทางส่วนมากจะมีแต่ดอกเนี่ยแหละค่ะ ดอกสีชมพูเนี่ย สีม่วงๆชมพูนี่เต็มเลยข้างทาง แต่ติ๊กถ่ายวิดีโอไม่ได้ พอจะถ่ายก็หมด ดอกไม้หน้าบ้านค่ะ สวยจังเลย เขาปลูกดอกไม้ไว้ ดอกอะไรนี่สวยดีเนาะ เอาไปปลูกหน้าบ้านตัวเองมั่งเนาะ เดี๋ยวต้องถามแม่ย่าแล้วว่าชื่อเขาชื่อว่าอะไร สวยดีค่ะ ไปปลูกไว้หน้าบ้านเนาะ แต่กลิ่นแรงนิดนึงเหมือนกัน กลิ่นเขาออกกลิ่นแรงหน่อยฉุน แต่ก็ไม่แรงมากแต่มีกลิ่นอยู่ค่ะ สวยดีเนาะ เดี๋ยวต้องถามแม่ย่านั่นนี่ เอาไปปลูกไว้หน้าบ้านตัวเอง ซื้อไปปลูกไว้หน้าบ้านตัวเอง คนชอบดอกไม้เนาะเจอที่ไหนก็ถ่ายแต่รูปดอกไม้นี่แหละ วันนี้พยายามจะถ่ายรูปดอกไม้ข้างทาง แต่ว่าตอนเจอดอกไม้สวยๆน่ะ หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายไม่ทันค่ะ <laughs> ก็เลยได้แต่กระปิดกระปอยมา <laughs> ถ่ายมาเป็นกระปิดกระปอย แต่ตรงนี้มาสวยเลย อาจจะไม่เยอะแต่ว่าเป็นหย่อมหนึ่งก็สวยเนาะเขาจัดไว้หน้าบ้าน ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านพักที่ว่าเราเช่าไว้แล้วนะคะ บ้าน นั่งรถมาเหนื่อยค่ะวันนี้ <laughs> นั่งทั้งวันเลย หลายชั่วโมงเลย ปู่ทวดย่าทวดก็มาแล้ว มาถึงแล้ว รถปู่ทวดย่าทวด อันนี้ก็เป็นรถของพวกเราจอดไว้ทางนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ชายแฟนเขาก็จะมาตามหลังมาถึงหลัง ตอนแรกว่าจะถ่ายในบ้านให้ดู <laughs> เด็กๆมาถึงเด็กๆเหนื่อย วิ่งเข้าห้องแต่ละห้องปิดประตูเงียบ <laughs> เลยไม่ได้ให้ดูข้างในบ้านเลย แต่ว่าข้างในบ้านสวยค่ะเขาแบบเนาะมันก็เป็นบ้านเช่าเขาไว้ให้คนเช่าเนาะเขาก็แล้วก็ยังใหม่อยู่ดูยังใหม่อยู่ค่ะ มาไม่ทันเด็กๆเด็กๆวิ่งจองห้องก่อนห้องใครห้องมันจองปิดประตูห้องเงียบโอ้ยุงเยอะอยู่นั่นนี่ มียุงอยู่นั่น นี่ก็รถปู่ข้างหลังบ้านก็เป็นสวนบริเวณหลังบ้านก็เป็นป่านิดนึง แต่ก็ตรงนู้นก็มีบ้านคนอยู่ ไม่ได้น่ากลัวนะคะ ตรงนู้นก็บ้านคนแล้วก็ข้างๆนี่ก็บ้านคนตรงนู้นก็บ้านคน แต่อันนี้เขาเป็นสำหรับให้เช่าเป็นหลังนะคะ ตรงนี้ไม่ได้เป็นห้องเนาะเป็นเช่าเป็นหลังเลยถึงแล้วค่ะ พักที่นี่แหละคืนหนึ่งเนาะแล้วค่อยเดินทางกันต่อ <laughs> เมื่อกี้แวะตลาดก็ซื้อ เด็กๆก็ซื้ออะไรนะ พิซซ่าให้เขา แล้วของตัวเองก็ซื้ออาหารไทย ช่องแข็งเลยค่ะ มากินคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ พรุ่งนี้ออกเดินทางต่อยังพรุ่งนี้ถึงจุดหมายปลายทางค่ะ วันนี้ยังไม่ถึง <laughs> วันนี้มาพักอยู่ใกล้ๆบ้านปู่ทวดย่าทวดคนที่สองนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ